และตอนนี้ก็ถึงเวลาของนักร้องนำโชคในวันนี้แล้วครับ ซึ่งเธอก็คือนักร้องหญิงที่มีผลงานเพลงมากมาย น้ำเสียงของเธอมีเอกลักษณ์ ใครได้ฟังก็จะต้องตกอยู่ในมนต์สะกดแห่งเสียงเพลง ไปพบกับเธอกันเลยครับ คุณดาวใจไพจิตรกับบทเพลง ยิ่งกว่าการฆ่า
ถ้าเธอเกลียดฉันแล้วลวงฉันฆ่า ฉันจะไม่ว่าไม่ว่าอะไร สักนิด เพราะว่าการเกลียดจะต้องล้างกันด้วยชีวิต ฉันจึงขอมอบอุทิศ ให้ชีวิตที่เธอต้องการ แต่นี่บอกรักรักฉันล้น ใจ แล้วจึงทำไม แล้วจึงทำไม ประหาร หรือรักเธอคน จึงต้องค้นหาสิ่งต้องการสำเร็จรักด้วยประหาร เมื่อวายปราณก็สมรัก ถ้าฉันตายแล้วทำให้เธอเป็นสุข ฉันก็พร้อมจะสุข สุขเพราะตายให้กับคนรัก แต่นี่ไม่ตายไม่ตายไม่ตายมันทรมานนัก ทรมานเพราะรัก มันทรมานยิ่งกว่าโดนฆ่า แต่ก่อนถ้าฉันรู้ใจของเธอ ฉันจะไม่เผลอให้เธอทำลายหรอกนะ หัวใจของหญิงไม่ต้องสิงสากสิ่งทรมา แม้หนึ่งของหยดน้ำตา ไม่หยาดมา ให้ใคร เย้ยใจ
ขอคารวะองค์ไทเฮา องค์ไทเฮาจะให้ประหารไอ้ตัวนี้ไหมฮะ
ไม่ได้ค่ะคนนี้น้องรัก
อ๋อคนนี้น้องรักเหรอครับ
ค่ะ น้องรักมากเลย
ได้โปรดเถิด ห้าร้อยผิดไปแล้ว
ฮะมึงรู้ตัวก็ดีแล้วเอามันไปฆ่าเลยไหมครับและคนตักนั้นเราจะทำยังไงดีครับ
คิดว่า
อะไร หน้าที่คุณ
มีแต่คนร้องเพลงเก่งๆทั้งนั้น เล่นลิเกเก่งทั้งคนนี้ก็เล่นลิเกเก่ง
คนนี้เล่นลิเกเก่ง
แล้วก็ร้องเพลงดาวใจได้ทุกเพลง
ร้องเพลง ได้ด้วย
ค่ะ
ให้เก็บเอาไว้ก่อน
เก็บไว้ก่อน
คนที่สอง
สวยมาก
สวยมาก
ต้องเก็บไว้
ให้เอามาเป็นเมียของพิธีกร ทำไมแววตาถึงไม่อยากให้ละองค์ไทเฮา
เกรงว่าเจออายุไม่ยืน
อายุไม่ยืนอายุใครไม่ยืน
อายุพิธีกรจะไม่ยืน
อ๋อครับผม แล้ว
องค์ที่สาม
แล้วคนที่สามเออคนตัก
คน
ในวังนี้ประจำ
คนนี้เสียงดี
คนนี้เสียงดีให้เก็บไว้ก่อน
ค่ะใจบุญด้วยใจบุญด้วย
ใจบุญด้วยอ๋อให้เก็บไว้
ค่ะ
ต้อง
ก่อน
ค่ะ
เก็บไว้
แล้วก็บอกหวยแม่นใช่ไหม
ดี มาบอกหวยแม่นบอกหวยแม่น อันนี้อันนี้ที่เก็บไม่ใช่อะไรเลยอ๋อบอกหวยแม่นอันนี้มาเพื่อรับหวย
ค่ะ เราหวังเราหวัง
เราหวังไว้โอเคเนาะคิดถึงเนาะไม่เจอแล้ว
ถึงแล้วเพลงของพี่หมูเพราะทุกเพลงเลยนะครับทุกเพลงอ่ะดังทุกเพลงถูก
เออ นะ แล้วดังดังทุกเพลง อ้าววันนี้นะครับให้พี่หมูมาเป็นกำลังใจให้กับคนมีฝันในรายการของเราขอเชิญองค์ไทเฮา
เสด็จที่พระเก้าอี้พะยะค่ะ ระวัง
เครื่องประหารหัวเม็ด
คุณลิงครับหยุดให้คุณดาวใจรับบทเป็นฮองเฮาก่อนดีกว่านะครับเดี๋ยวเธอจะสั่งประหารคุณลิงจริงๆเอานะครับ ส่วนตอนนี้คนมีฝันคนใหม่ก็พร้อมรออยู่แล้วเลยครับไปพบกับเธอกันเลย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีลูกสวัสดีค่
สวัสดีค่ะสวัสดี
หนูอายุเท่าไหร่ลูก
ะมาชุดนักเรียนอยู่เลย
อายุสิบเอ็ดค่ะ
น้องแป้งมาจากจังหวัดอะไรคะ
จังหวัดกรุงเทพมหานคร
มีความฝันเรื่องอะไรครับ
เอาเงินทุนไปเป็นการศึกษาค่ะ
เอาเงินทุนไปเป็นทุนการศึกษาของตัวเองใช่ไหมคะตอนนี้หนูเรียนอยู่ชั้นอะไรแล้วคะลูก
ค่ะ ชั้นประถมศึกษาปีที่หกค่ะ
แล้วน้องแป้งอยากเรียนถึงไหนมหาวิทยาลัยเลยเปล่าครับ
ค่ะ
อยากเรียนอะไรมหาลัยอยากเรียนอะไร
อยากเรียนเป็นคุณหมอค่ะ
เป็นคุณหมอ
ค่ะ
เออแสดงว่าหนูเรียนเก่งใช่ไหมครับ
ก็เก่งอยู่ค่ะ
ได้เกรดเท่าไหร่ลูกได้
ก็เก่งอยู่ได้เท่าไหร่อันนี้พวกพวกป้าป้าเขาถามเท่าไหร่
ได้เกรดเท่าไหร่คะ
สามจุดห้าค่ะ
โอ
สามจุดห้า
้
นะดูเขาจิตใจดูดีนะดูเป็นคนจิตใจดีนะวันนี้หนูมากับใครคะ
ค่ะค่ะ
มากับคุณย่าพระอาจารย์แล้วก็คุณพี่
นมัสการด้วยนะครับคืออย่างนี้จริงๆท่าน ส่งเรื่องของน้องแป้งมาในรายการว่าเด็กคนนี้ลำบากจริงๆอยากให้มาในรายการนี้น้องจะได้มีโอกาสนะครับเพราะว่าพระอาจารย์ก็เห็นในความลำบากของแป้งนี่แหละ
อืม
ครอบครัวของน้องแป้งลำบากถึงขนาดไหนทำไมพระอาจารย์ถึงต้องช่วยอุปการะคอยดูแลช่วงหน้ากลับมาชมเรื่องราวชีวิตของเธอกันต่อครับ
วันนี้ถ้าจะกินกับข้าวกันในบ้านหนูจะต้อง คำนวณเลยใช่ไหมว่าเราจะซื้ออะไรกินอะไรกัน
ค่ะ
ซื้อได้ราคากี่บาท
ยี่สิบค่ะ
ยี่สิบเท่านั้น จริงๆเขามีกับข้าวที่เขาอยากกินมากที่สุดในชีวิตเขาเลยนะ
อะไรลูก
อยากกินอะไรลูก
บอกบอกป้าสู่ที่อยากกินอะไร
อยากกินอะไรลูก
ยำทะเลค่ะ
ยำทะเล
โอ้ยยำทะเลโถ
เพราะอะไร
เพราะว่าไม่มีรายได้ค่ะ
และมาตามลุ้นตามเชียร์แชมป์เก่า สามสิบ สมัยอย่างน้องแน็ก
คิดถึงพี่หน่อยนะกลอยใจพี่ ห่างกัน อย่างนี้น้องคิดถึงพี่ บ้างไหม
เพลงนี้นี่โอ้โห ถ้าเปรียบมาตรฐานแนทนี่อยู่ปากเหวนะ อย่างนั้นเลยนะ
และบทเพลงนำโชคของคุณดาวใจที่ฮิตติดหูคนไทยทุกคนทำไมถึงทำกับฉันได้
ฉันยอมให้เพื่อเธอทุกอย่าง ทำไมถึงทำกับฉันได้